สวัสดีครับผมเฟิร์สนะครับเราอยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Cloud Song เนาะอ่ะตอนนี้ครับคุณผู้ชมก็จะเห็นนี่นะฮะตัวละครน่ารักน่ารักนะครับอันนี้ก็คืออาชีพ Oracle นั่นเองนะครับอ่ะคอนเทนต์วันนี้นะครับนั่นก็คือจัดสกิล Oracle นั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็จะไล่ไปทีละอาชีพเนาะส่วนใครที่อยากจะเห็นอาชีพอื่นนะครับส่งตัวเข้ามาแล้วกันนะอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ User Angel นะครับที่เอาตัวละครมาให้รีวิวกันนะครับก็เป็นสมาชิกในกิลด์นั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่ให้ผมได้มาจัดสกิล Oracle ให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับ Oracle ก็แบ่งเป็นสองสายด้วยกันนะครับได้แก่ ไวเซกแล้วก็ Judge นะครับ ไวเซกก็จะโดดเด่นมาทางการ support ค่อนข้างจ๋าเลยนะครับอันนี้คือสาย Judge นะที่คุณผู้ชมเห็นก็จะเป็นสาย summon นะครับก็จะเป็นสายโจมตีกึ่ง sup นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่น sup ไม่ได้อ่ามันเล่นได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไปดูสกิลนะครับของ Oracle กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะไปก่อนอื่นผมขอมาสาย Oracle แบบปกติก่อนแล้วกันเนาะหน้านี้นะ จะอธิบายสกิลไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดกัน อ่ะสกิลแรกนะครับแดนดวงดาวนะครับสกิลนี้คือเป็นสกิลที่ทำ damage หากินของ Oracle นะครับเนื่องจากว่า cooldown มันสี่วินะมันจะเป็นสกิลที่ทำ damage ค่อนข้างได้ต่อเนื่องนะครับอันนี้ส่วนของ passive ก็ไม่มีอะไรมากก็คืออัพ damage นั่นเองแล้วก็ทำให้อ่า เอช พี เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปครับสกิลนางฟ้าจุตินะครับสกิลนี้เป็นการเสก summon มาช่วยต่อสู้นั่นเองนะครับ ส่วน passive นะครับก็จะทำให้ศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยลด เอ พี ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปครับคุกศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้จะเป็นสกิลที่ดีมากๆก็คือเหมือนเอ่อ black hole ใช้สกิลแบบเป็นหลุมดูดไปฮะทำให้ติด ซี ซี นะก็มึนอยู่งั้นค่อนข้างนานสกิลที่ถือว่ามีประโยชน์กับ Oracle มากๆครับอย่างเช่นลงในพวกลีกหรือพวกอะไรเงี้ยค่อนข้างดีแต่ว่าข้อเสียคือ cooldown มันนานนะครับ ส่วน passive ก็จะเป็นอัปเกรดสกิลนะครับตรงนี้แหละก็คือเพิ่ม damage นั่นเอง อ่ะต่อไปครับอันนี้ก็คือเป็น heal เลือดนะครับฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนนะฮะที่มี เอช พี ต่ำสุดนะครับระยะสามคนนะ และเพิ่ม limit เอช พี ให้แก่เพื่อนที่ถูก heal อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าประมาณนี้ ส่วน passive ก็หากเป้าหมายสูญเสีย เอช พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะ heal เพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ heal แรงขึ้นนั่นแหละนะครับ อันนี้จะเป็นสกิล heal อีกหนึ่ง heal นะครับก็คือเพลงแห่งสวรรค์นะครับสกิลนี้เนี่ยก็จะ heal ต่อเนื่องนะครับให้กับเพื่อนห้าคนเลยนะครับ อ่ะส่วน passive ก็ทำให้ heal แรงขึ้นนั่นแหละไม่มีอะไรมากสกิลนี้นะครับเป็น passive ติดตัว Oracle ครับเขาอธิบายว่า Oracle โจมตีทั่วไปรวมถึงใช้สกิลล้วนครับสะสมพลังแสงศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่าไอ้ค่าเกรด เอช พี นั่นแหละเมื่อปล่อยสกิลกำหนดนะฮะจะใช้พลังแสงศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างผลรุนแรงพลังยิ่งมากผลก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเป็นการเก็บ stack ให้กับ summon นั่นเองนะครับ อ่ะมาดูที่สายจักกันบ้างครับที่เอ่อมี passive และ skill เพิ่มเข้ามาเนาะไอ้ passive นี้ก็คืออัญเชิญแกร่งขึ้นก็เพิ่มค่า stat ทั้งหมดของเอ่อไอตัว summon นะ อ่ะ skill ที่เพิ่มเข้ามาครับดาบนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบอัญเชิญดาบให้กับเอ่อไอตัว summon นะครับก็คือปักดาบนั่นแหละอ่ะเป็น skill โจมตีของ summon นั่นเองนะครับและ เพิ่ม เอ เอส พี ดี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่ม เอส พี ดี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปดาบนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อปล่อยดาบนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหกวินะ อ่ะ skill ต่อไปครับนางฟ้าจุติเลื่อนขั้นก็เป็นอัปเกรดมาจากขั้นแรกนะอ่ะตรงนี้เลย อันนี้ก็ทำให้นางฟ้านะเป็นหกปีกนะครับแล้วก็มันจะแกร่งขึ้นนะ damage ก็แรงขึ้น ในส่วน passive ก็จะเพิ่ม เอช พี กับ เอ ที เค นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะอันนี้ถือว่าดีมาก ต่อไปครับ passive แสงไม่ขาดสายเมื่อใช้ skill อัปเกรดพลังศักดิ์สิทธิ์จะคืนพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับใช้ไปคืนมานิดนึงอ่าประมาณนี้ ส่วน passive นะครับนี่พลังศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นอีกสี่หน่วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์กับ status ที่เพิ่มเป็นหน่วยนะครับก็เพิ่ม เอช พี กับ เอ ที เค นั่นเองอ่าส่วนวิธีการอัพ skill นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะหลักการก็คล้ายๆกันหมดนะครับเริ่มต้นเอา skill ที่ต้องใช้ก่อนเลยดาบนางฟ้าศักดิ์สิทธิ์อ่าข้อบังคับเลยฮะ อัพไปห้าก่อนนะครับอัพแบบนี้นะเสร็จแล้วก็มา อัพในส่วนของ summon แต่เราต้องอัพหน้านี้ก่อนครับ อัพไปห้า อ่าอัพอย่างนี้นะเสร็จแล้วก็อัพนี่ห้า อ่า และก็ลง passive ไว้หนึ่งนะครับแล้วคือเราต้องอัพ passive ก่อนเพราะว่ามันคุ้มกว่าเราจะไม่อัพแบบเนี้ยหกแล้วเอานี้ไว้ศูนย์เงี้ยไม่ใช่ฮะเราต้องอัพไว้อย่างนี้ก่อนอ่าอย่างน้อยก็คือ passive ต้องมีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ติดตัวให้หนึ่งไว้หมดนะ หนึ่งให้หมดเลยครับ แล้วมาดูที่หน้าแรกนะครับทีนี้เรามีสอง skill ใช่ป่ะอ่ามี summon กับมีลำแสงนะก็คือ skill นี้ อ่า skill นี้ต้องเสก summon มาก่อนนะครับเราถึงจะใช้ลำแสงนี้ได้ อ่าถึงจะปักดาบได้เนาะทีนี้กลับมาที่หน้าแรกครับ สายแรกที่ผมจะให้ทำก็คือสายโจมตีแล้วกันนะครับเป็นโจมตีจ๋าเลยนั่นก็คือเอาแดนดวงดาวมา อ่าอัพไปห้านะครับ แล้วก็ passive หนึ่งเหมือนเหมือนเดิมเลย อ่าแล้วก็ตามด้วยคุกศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่าหรือว่า black hole นี่แหละ อัพไปห้าแล้ว passive ตามด้วยหนึ่งเท่านี้เท่ากับว่าเราจะมี skill นะครับสี่ skill แล้วก็จัดวางนะครับ เราเอาท่านี้ไว้ท่าที่หนึ่งเลยเพราะ cooldown มันไวแล้วท่านี้ท่าที่สอง อ่า summon ก็ไว้สี่ก็ได้หรือสามก็ได้แล้วแต่ครับเพราะมันต้องเสกมาก่อนแล้วค่อยใช้ดาบใช่ไหมไว้สี่ก็ได้ อ่า skill ก็จะออกมาประมาณนี้ อ่า หนึ่ง สองแล้วก็ปักดาบสามอ่าประมาณนี้นะ combo จะประมาณนี้ใส่โจมตีนะครับเสร็จแล้วเนี่ย point เราเหลือใช่ไหมสิบสี่ point เราจะทำอะไรดีนะครับ อันนี้ลืม passive อันนี้ passive ด้วยนะลืมลืมลืม อ่ะเราก็จะลง passive ของไอ้นี่กันเลยครับปักดาบนะเอา damage นะ อ่า อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น summon ครับ อ่า summon เราจะโจมตีแรงขึ้นนะ อันนี้เนี่ยไปห้าใช่ไหม เราเหลืออีกห้านะครับ ผมก็จะมาเติมตรงนี้ อ่า skill ไหนดี อ่า เอาเป็นนี่แล้วกัน summon อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเหลือลงไหนก็ลงไปเลยนะนี่ผมลงไป black hole แล้วกัน อ่ะเท่านี้นะครับ สายโจมตี เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเซตอีกสายหนึ่งนะครับเป็นสาย sup นะ อ่ะเรามาตรงนี้ได้ครับนี่ตรงจักนะแล้วก็เริ่มมาแผนสองครับ อ่ะสาย sup อัพยังไงนะครับ เหมือนเดิม เอา skill ที่จำเป็นก่อน เพราะว่าถึงเราจะเล่นสาย sup เนี่ย Oracle เนี่ย เราก็ต้องเสก summon มาช่วยดี นั่นคือจุดเด่นนะฮะ ไม่งั้นจะไม่มี damage เลยนะฮะ อ่ะเราก็อัพอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ summon นะ อ่ะอัพไป ลง passive ไว้หนึ่งเหมือนเดิมครับ นี่ก็อัพไปห้าลง passive ไว้หนึ่งเหมือนเดิม ถ้าว่าตอนนี้มีสอง skill ใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะเล่นเป็น sup นะ ทีนี้มันก็มีอยู่สองแบบด้วยกันว่าเราจะเอา sup ทั้งสองเลย เอา heal สองเลยหรือเปล่า หรือว่าเราจะเอาแค่อ่า heal หนึ่งอ่าถ้า heal หนึ่งเนี่ยผมจะเลือกอันนี้ สมมติถ้าคุณผู้ชมเลือก heal หนึ่งนะ ผมจะเลือกเพลงแห่งสวรรค์ แล้วก็ตามด้วยแดนดวงดาว ก็คือเอา skill นี้มาทำ damage เพราะว่า skill นี้มัน cooldown สี่วิ ถ้าจะเอาไอ้คุกสติมาทำ damage มันค่อนข้างไม่ work เพราะว่ามันมัน cooldown สิบสี่วิในกรณีนี้สมมติว่าถ้าเกิดเราลงดันกับเพื่อนอ่ะอยากจะช่วยเพื่อนลงมายา ลง dungeon นู่นนี่นั่นนะครับ ก็เอาในส่วนของแดนดวงดาวมาเพิ่มเติมก็ได้ ในกรณีที่ขาด damage นะอ่ะก็ใส่ดวงดาวเอ้ยเอาแดนดวงดาวเนี่ยมาทำ skill damage หนึ่ง skill นะครับ แล้วก็ตามด้วยเพลงแห่งสวรรค์นะ แต่นี้เนี่ยคือผมจะเล่นเป็น sup จ๋าเลยนะครับ ผมก็จะเน้นสอง skill นี้ ก็คือ heal อย่างเดียวอะ่ะ แล้วก็ให้ summon ตีนะฮะ ก็ไปห้าเลยเนี่ยแบบนี้แล้วก็ตามด้วย passive หนึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็ไปเพิ่มสล็อตที่สามก็ได้ครับ เพิ่มสล็อตที่สามแล้วก็เอาเป็น skill แดนดวงดาวมา แล้วก็เพลงแห่งสวรรค์ อันนี้ผมเซตให้ดูสองเซตพอ เซตสามก็ไป mix เอาก็ได้นะครับ จะใช้โจมตีเพิ่มหนึ่ง skill ก็ได้ อ่าทีนี้เราจะได้ skill สี่ skill แล้ว อ่านี่อัพไปหนึ่งด้วยอย่าลืม อัพไล่ไปนะครับ ทีนี้ point เหลือ point เหลืออัพอะไรดีนะครับ ก็อัพในส่วนของนี่เลย นี่ passive เลือดนะ อันนี้จะอัพตันเลยนะแล้วแต่ฮะถ้าเราเอาฮิวจ๋าก็ห้าไปก่อนเลยอย่างนี้นะครับ ที่เหลือก็ลงอะไรนะ summon ก็ได้อะแล้วแต่เลยอ่าหลักการก็จะประมาณนี้เห็นไหมเราติด passive ไปแค่หนึ่งพอนะครับ ตอนนี้คือมันยังไม่พอหลักคือต้องเอาตันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดแต้ม skill เรามากขึ้น ผมแนะนำว่าให้มันลงในส่วนที่เป็น passive ของ skill ก่อนนะครับ ให้มันห้าทุกอันเลยนะครับ อ่า มันจะเห็นประโยชน์สูงสุดมากกว่า ทีนี้ skill ที่เราจะมีก็จะเป็น อ่าเสก summon หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีแสงของ summon แล้วก็ตามด้วย heal สอง skill นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าเสก summon มาแล้วก็มี skill โจมตีหนึ่ง skill ที่เหลือก็คือ heal อย่างเดียวฮะอ่าลงนั้นก็คือ heal อย่างเดียว อ่านี่คือสาย heal จ๋าอ่าก็เป็น support ได้เหมือนกัน ในกรณีที่เราเล่นสายไวเซตเนี่ยมันก็จะมี skill เพิ่มเกราะเข้ามาอ่าประมาณนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปใช้งานจริงให้ดูนะครับในส่วนของ พี วี พี ก่อนแล้วกันนะอ่าไปดูที่ skill ผมจัดใหม่ก่อน อ่าเป็นสล็อตแรกนะครับอ่านี่เราจะไป พี วี พี ให้ดูกันมี skill โจมตีสอง skill นะ ลองสู้กับ Swordsman ดูครับ อืมแล้วก็ skill หากินไปก่อนเลย แล้วก็ ซี ซี เข้าไปครับ แล้วก็ปัก summon แล้วก็ปักดาบไป ซี ซี กลับไปครับ ประมาณนี้ อ่ะการเล่นก็จะประมาณนี้ อย่างที่เคยบอกไปนะครับในเซิร์ฟนอกว่า Oracle ไม่ได้โดดเด่น พี วี พี นะครับ แต่การเล่นก็จะประมาณนี้นะ ก็คือ skill หนึ่งนำไปนะครับ skill สอง ซี ซี ไปนะครับ skill หนึ่งจะเป็นตัวทำ damage ให้กับ Oracle นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสาย support กันบ้างชมรอบนี้น่าจะเห็นผลกว่านะครับ เพราะว่ามีคนเล่นนะ เออจะมีแค่ดาบมั้งที่เป็น bot นะฮะ อ่านี่ผมจะลอง auto ดูนะ ว่ากับคนจะไหวหรือเปล่านะครับ ในรอบแรกคือ ว่าจะตัดตัดทิ้งไปนะมันเป็น bot นะฮะอ่านี้ลองดูครับฮิวจ๋าจะมีประโยชน์กับเพื่อนมากแค่ไหนนะครับ อย่างที่บอกพลังตัวละครนี่ก็ไม่ถึงแสนแปดนะครับ แค่แสนหกนะแต่ดูครับว่าจะช่วยเพื่อนได้แค่ไหน เรามาถึงบอสใหญ่นะคุณผู้ชม อันนี้ผมจะปล่อยเซอร์นะ auto ดูนะครับ เอออันนี้สบายด้วยแหละมีพระอีกคนหนึ่ง โดนจับกับเพื่อน ผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสายจักนะอ่า พี วี พี ก็จัดเซตตามที่ผมบอก ส่วน พี วี อี ก็เล่นประมาณนี้นะครับอ่าช่วยเพื่อนแบบ sup จ๋าเลยก็ได้ แล้วก็กินข้าวสบายๆเนาะอ่าอย่างที่เคยบอกไปครับว่า Oracle ไม่ได้โดดเด่นเรื่อง พี วี พี นะครับ ก็จะต้องเห็นว่ามันค่อนข้างจะสู้กับคนอาชีพอื่นยากนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะเป็นเป็นอาชีพสาย sup อยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับคนที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสำหรับคนที่อยากเห็นอาชีพอื่นนะครับ ผมไม่ได้เล่นตัวเพิ่มเติมนะเพราะว่าผมเล่นนักดาบตัวเดียว ใครที่อยากเห็นอาชีพอื่นนะครับ ให้เอาตัวมารีวิวนะ หรือว่าทักในเฟซมาได้นะครับ ก็ผมจะทำให้นะครับอ่าแล้วก็จะให้เครดิตด้วย อันนี้ต้องขอขอบคุณ User Angel อีกครั้งหนึ่งที่เอาตัวละครมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับ Oracle สายจักนะ ส่วนสายไวเซนะครับ ลองไปดูในส่วนของคลิปเซิร์ฟนอกที่ผมทำไว้ก็ได้ครับ อาจจะเป็นแนวทางให้ได้เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ใน Cloud Song นะครับ ไว้เจอกันใหม่คอนเทนต์หน้านะครับ จุนจ้า